ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเจ มื้อวานนี่เพิ่นเข้าน้อยสามตัวแตก590มี FC ผู้โชคดีอยู่ค่ะ มื้อนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้วเพิ่นว่าฝันเห็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เต็มเดินหลายคักเพิ่นว่ายัวเยียยัวเยียอยู่ จะเป็นสัตว์ชนิดใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
คร
ค่ะ
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
จ้าน้องปอสวัสดีครับก่อนด้วย
โอ้แม่นอีหลีเนาะสำหรับแนวทางเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
หมู่บ้านก็เว้ากันเรียงเลขเรื่องเมื่อกี้มันใหายน้ำลายขึ้นไปเขาหาน้อยดีแท้
ค่ะ
ก่อนที่เขาเล่าวกับเขาน้อยก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้า
ล่าสุดนี่เพิ่นให้ไปหมู่บ้านนะหมอบอกว่าให้น้อยซื้อหมู่บ้านลองเบิ่งว่าซั่นเนาะที่ซื้อลาวไปไทยก็ได้
ค่ะ
ฝันดีฝันนี่เนาะฝันว่าปูอ่า
ปู่เอาเหรียญให้
พวกเหรียญให้เนาะนะครับ
ค่ะ
เหรียญให้เป็นเหรียญสองบาท ข้างหน้าเป็นล้อหาครับล้อเก้านะครับ
จ้าจ้า
เป็นเหรียญสองบาทมาเลยเป็นเก้าเป็นหาเก้าสอง FC เพิ่นเตียวยังมันตีเป็นหาเก้าศูนย์มันถือสามตัวตรงนะครับเพิ่นเลยโอนมาให้ไม่เกินหนึ่งพันแต้มเนาะได้แล้วเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ส่วนเลขมันเขาอย่างเนี้ยนะครับ มีเข่าหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะแล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็สามตัวนะครับสำหรับเลขข้าน้อยว่านของไม่เกียเด้อนะครับ ของของไปใส่ว่าน
อืมบ่ได้เขียนอันจั่งซี้เดะ
นะครับก็ถือว่าแตกดีเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
จ้า
สุดยอดเลยนะพี่น้อง
เพิ่น เพิ่นก็เพิ่นก็ตีเก่ง
ผลว่าอายุมารวยขึ้นมาตีศูนย์โอ้อืมเพราะวันเหรียญสองบาท
โอ้ มัน มันเหรียญกลมๆเดะ เพิ่นเลยเอาศูนย์ใส่
เออ มันเริ่มเริ่มศูนย์ใส่เขาเอาไปตีว่าเป็นเหรียญสองบาทแล้วสองใส่นะ
เพิ่นเลยถูก เพิ่นเอาศูนย์ใส่
อืม
ก็เจียบถูกคือกันติ
ครับ คุณพี่กุลเด้อนะครับ คุณพี่กุลนะครับ
คูณ
พี่พี่กุลเขาเนี่ยแหละเพนโอนมาให้ไม่เกินหนึ่งพันคะแนนนะครับไม่แค่น้อยห้าร้อยคะแนนนะครับแม่ตุ้ยสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ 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 ขอบคุณหลาย
คะแนนเนาะมาเลยกันไดคือกันครับแม่ตุ้ยอะต้องกันนะครับก็ขอบคุณหลาย
ๆเด้อค่ะ ค่ะ
ๆ เด้อเอาไปพ
จ้า
ค่ะ
อดกันเนี่ย
สาธุ
ขอบคุณหลาย ๆ ให้ได้ถูกหลายกว่าเก่า ฮานอยมื้อแลงสามตัวแตกอีกเด้อค่ะ
จ้า
หาตัวแตกฟังเอาดี ๆ เด้อนะครับ <laughs> เพราะเลยกะตีว่าแม่นพี่น้องต้องฟังแล้วก็วิเคราะห์ตีเอาเนาะอาจจะว่าหลายตัวขึ้นมาเลยเขียนไหนก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ที่มันหลายตัวเพราะว่าเขาตี ไม่เลขตีนะผู้ใดตีแม่นเดียวเลย
จ้าเพราะว่าเก็บฟันเป็นโตอะไรจ้ะขอโทษได้หลาย
ฟันในตัวว่าแม่น
จ้ะเก็บฟันเป็นโตว่าแม่นมันต้องใหญ่ๆอย่างที่ล่ะจ้ะขอโทษ
อืม ก็เตียวเนาะ
จ้ะ
เอาอาจจะเป็นลาวเงินก็ได้หรืออาจจะเป็น
ฮานอยก็ได้ค่ะ
ฮานอยก็ได้ไทยก็ได้เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ทีเนี้ยเขาก็สิเล่นส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นเป็นลาวกับน้อยก่อนเนาะเพราะว่าสังเกตตัวลายข้างเราเมื่อกี้นี่ให้เลขมื้อนี้ไปออกน้อยก่อนจังสิไปเล่าว
จ้ะ
เป็นสั่นตลอดเนาะเมื่อกี้
ค่ะ
เอ้ามาเขาความฝันเฮาฝันใหม่ล่าสุด
เก็บฟันว่าเก็บไปเขาป้ายแล้วจ้ะจะไปพอเดิน เดินแล้วมันมีแต่งูน้อยๆงูตัวน้อยๆ
ซ้ำเลย
เต็มซ้ำนิ้วเกเต็มเดิน
งูน้อย
เกย่านเก เกย้านเกก็ตื่นปันพอเกเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องตรงกลางเป็นพ่อแก่จ้ะเป็นเป็นเศียรพ่อแก่
เป็นเสียนบ่ได้เป็นโตคนบ่
บ่จ้ะเป็น
มีแต่เสียน
มีแต่เศียรพ่อแก่
เพิ่นอยู่ครับเพิ่นอยู่หม้องใด
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางมันเป็นไอ้ปูนน่ะจ้ะมันเป็นบ่บ่แม่นมันเป็นหินไหมจ้ะหิน
เป็นอิหยัง แท่น อืม
หินแบบตรงกลางเป็นน้อยๆตัวกับเศียรเศียรพ่อแก่ตั้งอยู่แล้วก็มีแล้วเดินนั่นก็มีแตะงูตัวน้อยๆอะเต็ม
ตั้งอยู่ งูน้อยๆ เป็นล้านๆบ่
กองกันเอเล่อยู่จ้ะมีแตะงูน้อยๆ
เอองูหลาย
กำนันบ่
อาแล้วพอฝันไอ้เกแล้วเกก็ออกมาเพราะว่าเกอันนั้นเกเกเกยกมือไหว้ปู่แล้วเกก็เกมันเป็นงูไงมันมันย้านเกก็เลยออกมากลับส่ำนี้แหละ
ย่าน อืม
ก็เราก็ตื่นปกติ
ครับ
งูน้อยตีเป็นหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วล่ะเนาะแต่ว่า
คือไปเกฝันว่า เขาไปในป่าเก่า
จ้ะ
ไปเห็นลานกว้างเนาะ
จ้ะลานเดินมีแต่งู
มีงูน้อยซ้ำนิ้วซี่นิ้วก้อยสิเนาะ
อาๆมีแต่งู
หลายซ้อนกันเยอะแยะเยอะแยะเป็นละล้านตัวสิวะความหมายน่ะ
เออ เออเออ อา
แต่ตรงกลางนี่มีคล้ายๆก้อนหิน
อาก้อนหินนี่ก้อนหินไอ้
ใหญ่บ่ซ้ำใด
บ่ก้อนหินบ่บ่บ่ค่อยใหญ่ดอกจ้ะแต่ว่าแต่ว่ามีเศียรพ่อแก่
อยู่ตรงกลางพอดี
จ้ะ
สูงประมาณไหน
สูง
หัวเข่าวะ
นี่อยู่ประมาณนี้จ้ะ
โอ้แสดงว่าสูงบ่สูงหลาย
บ่บ่สูงหลาย
ซ้ำซ้ำนี่ไม่เนาะ
อา
ประมาณสิบเซนเนาะสิบหรือยี่สิบเซนนี่แหละ
อา อาอยู่ประมาณนี้จ้ะ
แล้วก็เสียนผู้ตั้ง
อาเศียรปู่ก็เศียรเศียรปู่พ่อพ่อพ่อแก่ก็อยู่หั้น
พอแก่ เมื่อกี้ก็ที่แรกตกใจบัดเห็น
จ้ะ
ก็คือว่าเห็นปูเรายิ้มจะไปของ
อาปีติเป็นปีติกับปู่
เป็นพิธียินดีเนาะเป็นงูน้อยเนาะ
จ้ะมีแต่งู
บ่ลวงงูหยังบ่
อ๋อบ่เต็ม มันงูน้อยๆเอียๆๆหมดเลยแหมเว้าเว้าบ่เว้าบ่ถูก
อืม ไหว้เพิ่นแล้ว เขาไหว้เพิ่นแล้วแม่ตื้อเออแม่เก๋ก็เลยออกมาก็เลยตื่นบ่
อา อา
ก็ประมาณนั้นเนาะเอาบัดนี้ถามแม่เก๋ได้แม่เก๋ตีจั่งใด
เกตี เกตีเก้าถ้าเกตีเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็เกก็เกตีเก้าหนึ่งแต่เกมักหนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดแปดเกว่าปู่เป็นเก้าเกได้ตีเป็นเก้าศูนย์ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
อืม
ไอ้มื้อนี้เกตีเอง
เด้เก๋ตีเก้าศูนย์นี่ย้อนหยังศูนย์นี่
เพราะปู่เป็นเก้าแหม
ปู
ศูนย์มันไส
เอาสูตรก็สูก็บ่ก็ปู่เป็นเก้าก็อือก็ได้เอาศูนย์ใส่ซื่อๆอา
ลาดกว่าเป็นวงกลมเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมวงกลม
เอาเป็นเดินแบบกว้างๆ
ลักษณะ
อือ
ลักษณะอันลาดกว้างมันวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยม
อือ อากลมกลมอือ
กลมกลมเนาะเอาเลยตีเก้าศูนย์
อา
งูน้อยเนาะ
จ้ะ
เอาก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับสำหรับความฝันเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นล่ะเพราะว่าเขาต้องเป็นเลขตีจะน้อยเนาะ
งูนี่เป็นหยังคะงู
งูน้อยก็
น้อยก็หนึ่งแต่ว่างูนี่ล่ะ
เพิ่นว่าน้อยมันน้อยสำนึกก้อยอาจจะเป็นหนึ่ง
เจ้
แต่ว่าตาตอนแรกฝันเขาจะบอกงูน้อยเป็นหก
เจ้อ่ะ
งูใหญ่หางูน้อยหก
เจ้
เนาะอืมพอเลยก็เลยตีซอยเป็นหกเก้าหนึ่งหรือจะเป็นเก้าหกหนึ่งก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อคืนว่าเมื่อกี้อาจเป็นสี่ก็ได้
จ้ะ
เลยตีใส่เก้าหกสี่
จ้ะ
อันนี้มาเลยตีเนาะเพราะจะมาทราบมารวยเด้อนะครับเตียว
เดี๋ยว
เพราะว่าเพิ่นถือสามตัวมันก็เตียวเด้
เอาตีเองแล้วติ
อ่าอันนี้ไม่เก๋ตีให้เลยมันนี่คือเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดแปดมาเลยวงไห้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าศูนย์อีกตัวหนึ่งตัวกันเนาะกับเก้าหกมาเลยวงไห้น้ำงูน้อยเป็นหก
อืม
ปูเป็นเก้าสินะนะครับเราพิจารณาเอาเด้อนะครับ
ค่ะ
จ้ะมันไม่ใช่ของเราอืมจ้ะ
อ่ะชมนะครับว่าเมื่อกี้ตีตัวใดนะครับ อ่าตามนี้เด้อนะครับ
อ่าอ่าอ่ามันไม่
อาจจะเป็นห้าน้อยมือนี้ก็ได้เด้อนะครับอย่าพลาดเด้อนะครับ
ค่ะ
ห้าน้อยหรือเล่าวก็ได้เนาะ
ค่ะ
เออพี่น้องอาจจะโอ้ยสื่อเทั้งไทยเทั้งลาวเทั้งฮานอยบ่ไหวดอกก็ซั่นก็ชมซื้อก็ได้เนาะ
ค่ะ
ถือว่าตีซอยกันลองมานั่งชมแล้วก็ตีซอยกัน
จ้ะ
เออบ่ซื้อก็ได้ตีตีซอยแน่สินะ
จ้ะ
ค่ะ
เออบ่มักนํก็ตีซอยได้คือกันเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดเล่นเพิ่นก็มีโชคอยู่
ค่ะ
เมื่อวานเพิ่นก็ถือสามตัว
ค่ะ
แม่นเพิ่นถือหลายแสนอยู่เด้อ
โอ้สาธุ
สามตัวมันได้หลายเนาะ
เออเนาะก็มาลุ้นกันเนาะ
สามตัวบ่ได้ลงทุนหลายเดะอืม
ก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะครับสำหรับ
ค่ะ
คุณแม่พิกุลเนาะนะครับ ที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาเด้อนะครับถึงถึงสุทัศน์เดี๋ยวจะไปนำมอบไม่เขียวต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปตุ้ยได้แล้วมารวยได้แล้วไม่เขียวได้แล้วเด้อนะครับ
ค่ะขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ให้ได้กลับไปหลายกว่าเก่าให้สามตัวแตกอีกเด้อค่ะ
สาธุมื้อนี้ขอให้ถูกหลายกว่าเก่าแล้วจ้ะสาธุสาธุ
ครับ ผู้ใดมาข้าน้อยก็ลองไปเตียวเด้อนะครับวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็คอมเมนต์ไว้เด้อหันอยากได้
อยากได้
ไม่เก๋ไม่เขียวน้อยจะไปซื้อหน่อยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยบ่รวยก็จะแลนสนุกแลนเท่านั้นบัดนี้เนาะแลนไทยแลนฮานอยแต่เฮาบัดนี้
มันยายเขียวก็สิเอาเป็นน้อยอีกติ
ก็สิได้ไปตัวไป FC ขอมาขอมาก็จัดให้ตัวมันไปได้เนาะเออบ่
มื้อ พอดีมื้อนี้เป็นวันหยุดเพิ่นเนาะ
อืมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็บ่เป็นหยังดอก
วันหยุดเพิ่นเนาะ
ตังค์เอาเงินไปซื้อเพิ่นใส่
ค่ะ
เนาะ
สร้างมันตามประสาเด็กน้อย ธรรมชาติสร้างมัน
ก็ถือว่าฝันดีเนาะเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
โอ้เมื่อกี้ก็คิดว่าได้แหมข่อยบอกเลยว่าถือสองงวดสิมีคนเบิ่งข่อยบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยว่าสิได้พ่อพันบ่ว่าซั่นเลยบอกกันว่าเอาจั่งซี้เมื่อกี้เฮาเออ ให้เจ้าวางซั่นให้เกินพันหนึ่งเจ้าตัวไปนี่ข่อยมาหาเจ้าเจ้าต้องให้เลขข่อยตลอดเด้ห้ามบิดผิวห้ามตัวห้ามว่าบ่มี
ค่ะ
แต่ว่าตามพันไปข่อยสิบ่มาหาเจ้าอีกจักเที่ยว
บ่สุดอยู่แล้วล่ะหลักพัน
เกินฝันจนได้
มันก็ได้อยู่แล้วล่ะหลักพัน
สามพันสี่พันนี่แหละเนาะ
ค่ะ
เกินฝันจนได้
ลงค่ำๆเนาะลงค่ำๆเด้เนาะ
เออ เจ้าก็เลยแพ้พนันข่อยแล้ว แสดงว่าเจ้าต้องห้ามอักข่อยห้ามว่าบ่บอก
ขนาดบอกว่า ถ้าบ่พอพันอืมบ่บ่บ่ต้องมาอัดเราเด้อตารวยวาจั่งซี้ตารวยได้บอกว่าถ้าเด้อเด้อพันห้าม
เออ เออ
ถ้าข่อยมาห้ามปฏิเสธเขาเด้อ
เออให้ตามพันข่อยบ่มาอีกจักเที่ย
จ้ะก็เลยพันจนได้ แต่ว่าตอนตอนชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวได้แปดร้อยก็โอ้โหบ่บ่ถึงบ่ถึง
เสร็จกูแท้เด้อ
บ่ถึงบ่ถึง แต่พอเลยชั่วโมงสองชั่วโมงกับพ่อพันจ้ะ
รอบทสิมามันก็ร้อนมาเด้อเนาะคราวเดียว
อืม
จ้ะ
เมื่ออัน FC เพิ่นก็มีโชว์น้ำไม่เก๋เลยอยู่ FC หลายคนก็เริ่มได้จักแล้วว่าเรียกไม่เขียวน้อยเรียกไม่เก๋ในเขาเล่าดิหาน้อยดี
เขาน้อย
จ้ะ
บางคนมันก็ไปซื้อน้อยถาก่อนเลย
จ้ะ
จังว่าเล่ามืออื่นเนาะเขาเจ้าเจ้าเลยตัวนี้ไปหาซื้อน้อยก่อนเด้
สิน้อยก่อนจั่ง
จ้ะ
มืออื่นเขาเจ้าเอาในฝันเฮานี่ล่ะ
ไปลาว
จ้ะ
ว่าฝันนี่ก็เป็นฝันล่าสุดสินะ
จ้ะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็มีโชคหลายคนอยู่นะครับ
จ้ะ
ประมาทบ่ได้ไม่เก๋นี่เพราะว่าบางทีเราเขาเจ้าผู้เขาเจ้าบ่ท้อผู้เขาเจ้าบ่ขึ้นหลายเพิ่นเอาไปซื้อเพิ่นก็ได้อีหลีสามตัวแตกเนาะ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
เอาขอบคุณไม่เก๋หลายเนาะ
ครับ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 
ค่ะ
เอาไปเก๋ลองทวดฝันทีหนึงนะ
จะเก็บฟัน เก็บฟันว่าเก็บไป
แม่เปิดน้ำหนูหน่อยเปิดน้ำ
อ่า ครับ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 
เพราะว่าอยากให้รอทวดหน่อยเพื่อพี่น้องจับความเบาเราแต่ไปตีเอาเนาะ
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะตีว่าแม่นนะ
ค่ะ
ครับครับ
อ่ะ
เก็บฟันว่าเก็บไปเขาป้าจ้ะแล้วไปพอเดินมีงู
แม่เปิดหนูหน่อย
ไอ้ไปพองูงูเต็มอยู่ตามงูน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยเกนี่จ้ะเต็มเดินเป็นเป็นทับทับกันอยู่เป็น
ละล้าน
ยัวเยียยัวเยียปันเดี๋ยวเบื้องตรงกลางไปเห็นเสียนพ่อแก่จ้ะยิ้ม ไอ้ยิ้มให้เฮาก็เลยสาธุเดี๋ยวเบิ่งพ่อแก่ไอ้ขอขอพรให้ครอบครัวมีความสุขบ่เจ็บบ่ไข้บ่เจ็บบ่ไข้ก็อันก็ก็ย่างออกมาเลยจ้ะก็ตื่น
ถือว่าฝันดีเนาะ
จอใหญ่กว่า
ลูกพี่ไปออกมาใหม่บ่
เพิ่นไปซื้ออันนี้
แมน อ่ะนะครับก็ถือว่าสุดยอดเนาะสำหรับคนฝันไม่เกียร์ล่องเตียวเด้อนะครับมาเลยตีครับไม่เกียร์ตีสกันเนาะไม่เกียร์ตีนี่ตีเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดแปดเก้าศูนย์ละมังมาเลยตีซอยนี่มีหกเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าหกสี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ระวังเล่ากับน้อยเด้อมื้อนี้เนาะให้โชคให้มันกันสุขสุขคนขอบคุณหลายๆครับความฝันไม่เกียร์สิบ่แพงเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แพงก็บ่ได้พอแพ้บ่ครับหมอรวยแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
หมอรวยได้เปรียบแล้วนะครับวันนี้เอาเซ็ตหมอรวยระบาดเอารวยไปต้องกันพี่น้องสำหรับความฝันไม่เก๋เด้อนะครับ
จ้ะสาธุ
เฮงๆฟังๆ
ค่ะ
จ้ะขอให้
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกหลายๆจ้ะสาธุ